ทุกครั้งที่ผมบดอาหารไก่เสร็จ ผมจะไม่ลืมแบ่งใส่ภาชนะอีกชุดสำหรับบรรดานกที่อยู่รอบๆบ้าน นกเขา นกเอี้ยง นกกระจิบ พวกเขาจะผลัดกันมาเยี่ยมมาจิกกินอาหารที่ผมเตรียมไว้ อาหารที่บดใหม่ๆ กลิ่นจะหอม นกชอบมากๆครับ บางตัวบินมาเกาะรอตั้งแต่ยังไม่ทันวางถาดเลยด้วยซ้ำ แล้วก็เอาจริงๆ ไม่ใช่แค่นกหรอก น้องแมวเนี่ยก็แอบมาด้วย เพราะในอาหารไก่มีทั้งกระดูก มีเนื้อสัตว์ผสมอยู่ด้วย เมื่อผ่านเครื่องบด เศษกระดูกและเนื้อสัตว์ก็ถูกบดละเอียดเนียนเป็นเนื้อเดียวกันอยู่ในเมล็ดอาหารไก่ น้องคงได้กลิ่น แล้วก็เดินมาหยุดตรงถาดแบบเงียบๆ ผมมองภาพนั้นแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ครับ แค่แบ่งอาหารให้สัตว์รอบบ้าน ใจก็อิ่มแล้วครับ